เอาละครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมอยู่กับผมลาบีมอีกแล้วนะฮะ
อันนี้ของจริงเลย ผมอยู่อย่างนี้เลยเหรอครับ
จากคลิปที่แล้วความเดิมที่แล้วนะครับ
ได้ครับ
ก็คือเราได้ไปทำการชมห้องเจ้าหญิง ไปลอดท้องช้าง ไปดูหินตาหินยายในถ้ำเลเขากอบนะครับและก็คลิปนี้เนี่ยเราเองอยู่ที่เดิมนะครับก็คืออยู่ในถ้ำเลเขากอบนั่นเอง แต่ในตอนนี้เนี่ย
นอนนอนเลย
เราก็ได้มาอยู่ที่จุดไคลแม็กซ์ของถ้ำเลเขากอบแล้ว นั่นก็คือจุดที่ทุกคนมาเนี่ยควรจะแวะให้ได้เลย ก็คือเป็นที่ recommend เลยของดีเลยของถ้ำเลเขากอบ นั่นเอง นั่นคือการลอดท้องมังกรนะฮะ ซึ่งจะเป็นการลอดท้องมังกรแบบที่เราต้องนอนหงายลงไปกับ
ได้ครับ
ลำเรือเลย แบบที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้นะฮะ แล้วก็หงายลงไปเลย แล้วก็ได้รับชมกับบรรยากาศของหินย้อยที่อยู่ลงมาชิดตัวเรามาก ใกล้มากจริง ๆ แบบว่าที่น่าจะเห็นในคลิปเลยนะ ก็คือไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ
อันนี้เราย้อน ทางเดิน
Let's go วู้ฮู้
เส้นทางด้านหน้า
โอเคครับผม
จะได้ดูถ้ำแรกแล้วก็ทางเข้ามา
ได้ครับ โอ้แต่อย่างนี้ก็เพลินนะ
นอนวันแม่นะนอนขาน้องวินก็ได้เออขาน้องวิน ได้ไหม
ซึ่งทางขวามือเนี่ยเป็นทางเข้าทางแรกที่เรามาดูห้องเจ้าสาว ลอดท้องช้าง ดูหินตาหินยายนะครับ แล้วก็ไปโผล่กันทางต้นคลิปเมื่อกี้นะฮะ ซึ่งเราไม่ได้เดินสวนกลับมานะครับแต่เป็นการไปโผล่ที่ใหม่แล้วก็พายเรือกลับมาที่เดิม เข้าใจไหมน่าจะเข้าใจแหละเอาเป็นว่ามาถึงตรงนี้แล้วแหละ
โอ้พี่ชอบ
อืม
ค้างคาวเพียบเลยเห็นไหมจ๊ะ
เออ โอ้ย
โอ้ยแค่จำ
อันนี้แค่ตัวอย่างของถ้ำลอดท้องมังกรนะครับยังไม่ถึงของ
อืมนี่คือตัวอย่าง
ครับ
โอ้โห้
โอ ย
โอ้ย
ใกล้มาก ใกล้มากเลยอ้วน โอ้ย
มีกล้องไหมพี่ป้อมได้เปิดแฟลชด้วย
จะเอาแฟดอ่ะ
ได้ได้แป๊บนึง
ใช่ครับ
ได้เดี๋ยวจัดให้
อย่ายกสูงเกินนะ เปิดแฟลชไอ้น้องบีม
แล้วก็ฝั่งซ้ายมือที่เขาชี้ไปเนี่ยน่าจะมองไม่เห็นเยอะหรอก
ซ้ายมือเป็นปากทางที่เราเข้ามา
อื
<laughs> มันเป็นปากทางที่เราเข้ามานั่นเอง
มอ๋อซ้ายมือ
แล้วก็ทางที่เรากำลังจะไปเนี่ยเป็นทางที่เราจะไปลอดท้องมังกรก็คือขวามือนะฮะแยกออกมาจากทางเข้านั่นเอง
โอ้แล้วนี่คือของจริง
ไปต่อกันดีกว่า
น้องนำไปดูนะมันจะเตี้ยมากเลย
แล้ว
ข้างข่าว
อืม
โอ้ยมีข้างคาวด้วยน้องนะนี่
เดี๋ยวขวามือมี
เห็นไหมขวามือน้องได้ไหมอุ้ยข้างคาวโอ
โอ้เพียบเลย
โอ้โหย้
ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้ำนี้หรอกน้ำจากถ้ำ
น้ำเป็นน้ำมนต์ลูกถือว่าเป็นน้ำมนต์ที่
น้ำจากถ้ำ โอ้ข้างคาว
นะครับมีชื่อว่าถ้ำลอด
อืมทำรอดต้องเพราะว่าไว้รอด
คราวนี้ของจริงบีม
อืม
โอ
นี่ถึง้แล้ว
เขาต้องรอดไปไปไม่ได้
โอ้ my god
ขอโทษทีนะครับผมต้องนั่งอยู่ด้านบนตรงนี้
ครับผม เต็มที่เลยครับ
ตัวเล็กยืดขาตรงๆไปเลยลูก
น้องยืดขาด้วยนะ
ครับผม
อย่าไปตีปรุงทางหน้าโดนน้ำนะตัวเล็กนะ
ยืดขา
อ่า
เดี๋ยวพี่เขาข้างหน้านอนด้วยน้องนะยืดขาตรงๆลูก
โอ้
ความยาว500 เมตรนะครับจากนี้เริ่มไป
โอ้ยโอ้ยเห็น
เห็นไหมบีมเห็นไหม
โอ
ครับโอ้ย
้
โอ้ว้าว
โอ้
อุ้ยมัน Amazing มากเลยลูก
เอาหายไปแล้ว
มันเป็นมังกรจริงๆเลยนะ
แต่ว่า
มันเป็นเหมือนไอ้นั้นอะมังเส้น
เอาอีก
อย่าเอามือจับลูก
เส้นมังกร
แล้วก็มุมมองที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องตอนนี้เนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมเราไม่
โอ้ย ไม่จอยังซิ่งอยู่ครับแต่มันตัดอยู่
เฮ้ยแหงนหน้าลงไปข้างหน้าหน่อยอะไรอย่างนี้เนี่ยก็คือเป็นมุมมองที่ผมมองเห็นในตอนนี้เหมือนกันครับก็คือคุณผู้ชมเห็นยังไงผมก็เห็นตอนนั้นเลยแหละก็คือมันไม่สามารถแบบว่าจะเอากล้องแบบขึ้นไปตั้งได้เลยแม้แต่นิดนึงในบางครั้งนะครับก็คือมุมมองเป๊ะๆเลยที่คือคุณเห็นยังไงผมเห็นอย่างนั้นเลยก็คือไม่สามารถ
กระดูกสันหลังมังกร
ยกขาขึ้นมาช่วยกดช่วยดันนะครับ
ชะโงกหัวมาได้ก็คือตอนที่ผมชะโงกหัวขึ้นไปดูได้เนี่ยก็คือผมก็จะเอากล้องขึ้นไปด้วยพร้อมๆกันเลยเพราะว่าหินเนี่ยมันใกล้มาก
พายด้านหน้า
พี่นาห้ามเอามือ
ใกล้จนแบบว่าแทบจะชนกล้องด้วยอะไรอย่างนี้ก็คือ
ออกข้างนอกนะลูก
มองเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคือ first person เหมือนกันเลยอ่ะอย่างนั้นแหละไปดูกันเลยก็ขอให้จอยๆไปด้วยกันนะครับผมอาจจะอึดอัดไปบ้าง
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
โอเคได้
โอเคว้าวน่ากลัว
ครับ
โอ้ย
น้องอะไรอย่า
โอ้โห
โอ้ย โอ้โห
อะไรอย่าเอามือขึ้นไปนะ
บีมดูท้องพี่ไอ้บีม
โอ้
โอ้โห
โอ้ ย
เดี๋ยวอ่ะไม่ต้องกลัวน้องอะไรไม่ถึงน้อง
โอ้
โอ้โ
อะไรไม่
โอ
ห้
ย โคตรจะ
adventure
เฮ้ยเสียว โอ้ย แบบนิดเดียวจริงอ่ะ
ปลอดภัยครับปลอดภัยมันใช้ได้1,000,000%
ครับผม
ไม่โดนลูกไม่โดน
โอ้
พุงลูกไม่โดนปูนโดนแต่พุงป้าป้า
พี่ว่าผมว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
adventure จัด โอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ยอันนี้พี่พ่ออันนี้
หนึ่งเดียวหนึ่ง
โอ้ย
เดียวเปอร์เซ็นต์
โอ้ โคตรคอนเทนต์เลย
เอากำมือพุงน้องกำมือพุง
เอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนพุงอ่ะ
รู้แล้วนะครับกลับไปต้องลดหน้าท้องแล้ว
โอ้ย
สุดยอด
ครับผมนั่งแล้วก็ตะแคงตัวไปด้านซ้ายคอยส่องไฟคอยดูแลความปลอดภัยให้อยู่มันก็แค่เจ็บเจียวบ้างครับ
ได้ครับผม
ไม่เป็นไรพี่แต่
เจียวส่วนเกินครับส่วนเกิน
สนุกสนุกเลย
อันนี้ไม่ใช่ว่าจะลดได้ทุกวันนะครับบางวันก็บอกแล้วว่าลดไม่ได้
อืม
ถ้าน้ำมันยืนเกินจากนี้สัก7 เซนมาไม่ได้แล้วครับ
อืม
อ๋อมันต้องดูระดับความสูงน้ำ
ครับต้องควบคุมระดับน้ำไม่ได้แต่ถ้าเกินจากนี้ก็บอกว่าวันนี้จะลดท้องมังกรไม่ได้
อ๋อ
อย่าไปดูที่เดือนนั้นได้
อืม
อ๋อแต่
อืม
ครับ
อันนี้ดีนะได้เข้ามาหมดเลย
โอ้
อากาศก็เย็นสบายไม่ร้อนเลยนะครับ
ใช่ครับ
มันยาวมากเลยเนาะ
ครับ500 เมตรครับ
500 เมตรนี้ตอนแรกนึกว่าแป๊บๆนะ
ครึ่งกิโล่ 500 เมตรครึ่งกิโล
ใช นานอ่ะ
เออ
โอ้
ขณะคุณนอนหอบคิดดูคนพายครับ
โอ้โห จริง เออต้องแบบว่าโอ้
นิดเดียว
ต้องดันกำลังพุงนิดนึงน้องผู้ชาย
ต้อง เออ
โอ้ยเฉียวนิดเดียวโอ้ย
ต้องดันแล้วก็ลุงก้มได้เดี๋ยว
นั่งแล้วเอียงตัวไปด้านซ้าย
อ๋อ
แต่แป๊บหนึ่งติดคนพายด้านหน้า
ครับผม
ได้ไหมคะข้างหน้า
ได้อยู่
ได้ไหมพี่
เขาพยายามหาต้องทางเขาไป
อ๋อหาช่องทางไปต่อ
ครับ
อืม
อืมไม่ต้องต่ำขนาดนั้น อืม อืมอื โอ้ย พี่ผม
ระวังระวัง
เก่งผมเก่งเทเลยว่ะ
ตรงนี้
โอ้
โอ้
เก่งพุงแทนเนาะ
โอ้
หายใจเข้าลึกๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมสู้ๆ
ไม่อยากมา
อันนาห้ามเอามือออกมาลูก
เอาขึ้นมาลูกเอาขึ้นมา
ครับเราไม่ย้อนกลับทางนี้ลูกเดินหน้าอย่างเดียวลูก
แป๊บเดียววันนาจะถึงแล้ว
คือถ้าย้อนกลับอีกคือว่าโอ๊ย
ย้อนกลับเนี่ยเหนื่อยหนักกว่าผมว่า
มันน้ำไหลลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันไหลไปตาม
ใช่ครับ
กระแสมันไหลไปเรื่อย
ช่องน้ำ
อืม ก็แค่คุมให้มันเป็นทางที่ถูกต้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันมีทางนี้ทางเดียวทางอื่นมันไปไม่ได้
โอ้
อ๋อไปไม่ได้
อืม
มีช่องนี้ช่องเดียว
อืม
จะปอนในถ้ำตรงนี้นะครับ
โอ้นี่เคยมีหลอดไฟด้วย
เคยติดสายไฟนะครับแต่ผมมันไม่ปลอดภัยกับตัวเราทำไงดีตรงนี้
อืม เพราะมันเป็นสายไฟใช่ไหม
ใช่ใช่มันไม่รู้ว่ามันจะจำรุดวันไหน
ใช่แล้วลูก
อืมใช่ครับผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
แต่ลมนี่พัดเย็น
ตรงนี้แคบมาก
อืม
ตรงนี้แคบมาก
โอ้
จริงอ่ะเมื่อกี้จะโดนหนูแล้ว
แคบจริงอะไรจริง
โอ้
หายใจลึก
โอ้
หนูไม่โดนโดนแต่พุงป่าฟ้าลูก
ใช่ โอ้แต่มันแบบว่า
กลับไปเล่าเพื่อนได้ลูกนะอย่าหลับตานะ
อืม
เดี๋ยวไปเล่าเพื่อนที่โรงเรียนได้ลูกว่าได้มาลอดท้องมังกร้แล้วได้
โอ
ๆเออน้องอนาไปเล่าเพื่อนได้เลย
ตื่นเต้น
adventure มาก
โอ้ ย
หนู
สุดสุดสุดจริงสุดจริง
เล่าให้เพื่อนฟังว่าสนุกมาก
ว่าหนูมาลอดถ้ำเนี่ย
ไหนกลัว
สุดจริง
ลูกอย่าบอกว่าเขาอย่าบอกเขาว่ากลัวอะไรลูกบอกว่ามันสนุกมาก
เออบอกว่าแบบว่าเท่ไงอันนาไปลอดถ้ำมังกรลอดท้องมังกรเลยนะ
สนุก
โอ้โห
น้องไดโนเสาร์มากกว่าหนูว่า
โอ
เนาะนะ
้
เสาร์งั้น
โอ้
ไดโนเสาร์เยอะดิ
หนูว่ายีราฟมากกว่าเพราะว่า
อุ้ยไกลมาก
ยีราฟอะ
อืม
หัวยาวอันเนี้ยมันยาวเหมือนกันไง
เอามือลง
มังกรตัวมันก็ยาวลูก
อันนี้
เดี๋ยวนอนต่อนะครับนอนต่อเดี๋ยวจะพาไปจับหัวใจมังกร
จับหัวใจเหรอ
มีหัวใจอีก
ครับมันจะมีหินเหมือนเป็นลักษณะดอกบัวดอกบัวครอบ
อืม ลูกกระป๋องกระแป๋งมาก
ใจมังกรที่ไปหัวใจเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ท้องเมื่อกี้ท้อง
เออ
เฮ้ยอะ
เออ
หัวใจมังกร หัวใจมังกรมันแคบไหมอ่ะ
ไม่แคบลูกมันเป็นหินเลยลูกแต่มันใกล้ๆหัวใจมังกร
อืม
อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถึงแล้วลูกเดี๋ยวลูกได้จับก่อนคนแรกเลย
ลูกถึงก่อนเลย
อ้าวตัวเล็กยกมือขวาไว้ลูกยกมือขวาไว้นั่นแหละครับคนนั้นแหละครับ
ยกมือขวาไว้
โอ
จับเลย
้
ยกมือขวาไว้ลูกเดียว
ก้อนนี้
ครับนั่นแหละครับ
นี่ ลูกนี้เห็นไหม
ก็
เออเป็นหัวใจ
หัวใจ
จับเลยลูกจับ
เลยเนาะ
จับ
เลย
โอ้ลูกกระป๋องแป๋งวะเนี่ย
เลย
โอเคจับเลยก่อนมีโชคมีลาภสุขภาพ้แข็งแรงตัวเล็กเรียนหนังสือเก่งๆลูกนะ
โอ ย อืม โอ้ เหนื่อยนะ
ไอเรานั่งแบบนี้หวาดเสียว
ใช่แต่หน้านี่โอ้
คนพายเรือนี่
หวาดเสียวว่า
ตอนตอนมันแคบแคบนี่เขาคดตัวอยู่ยังไงวะ
ลูกบางคนนี่ฝึกอยู่ไม่ได้
อืม
ไม่แกร่งพอ
จริงครับผม
เหมือนจังว่าเมื่อกี้หนาคดตัว
โอ้นอนนอนไปด้านใต้
โรงเรียนมาแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าใจไล่คว้านี่เนี่ยกดตาเลือดจะติดกดให้ดูนักท่องเที่ยวแล้วมัน
อิง อืม
อ๋อ
ดันเรือมันจุกดันเรือมันจุก
มันลำบากที่ต้องคอยระวังเราด้วย
ครับ
อ๋อ
แหละ
ต้องระวังคนพายนักท่องเที่ยวให้มากที่สุดคือโดนเขาเจ็บบาดเจ็บไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
ใช่ใช่
อืม
ไอ้พวกเรานี่เจ็บได้ไม่เป็นไร คือถ้านักท่องเที่ยวเจ็บนี่พวกผมถือว่าทำมาผิดพลาดมาก
ถ้าคนพายเรือนอนเมื่อไหร่นั่นแหละคือแคบสุด
ดูแลไม่ดีเท่าที่ควร
ใช่ใช่นั่นเห็นไหมพี่เขาต้องนอนด้วย
อืม
อาจจะโดนลงโทษได้แล้วแต่นายกเขาจะให้พักกี่วัน
ครับผม
มาแล้วต้องดูแลกันอย่างดี
แล้วน้ำนี่คือดูมันลึกมากไหมครับถ้าเป็นน้ำ
น้ำตรงนี้มันจะเริ่มลึกไปนิดหนึ่งจนถึงปากทางออก
อ๋อ โอ้โหพื้นนี่
แต่มันก็จะใครมาพายก็ไม่ได้เนาะต้องรู้เส้นทางต้องรู้
ครับบางคนฝึกได้วันเดียวก็ไม่เอาครับ
ใช่
อ๋อ
อืม
ไม่มีใจรักพอ
ต้องมาฝึกพายก่อนแล้วก็เข้ามาสำรวจก่อน
ต้องฝึกปลายก่อนฝึกปลายกับรุ่นพี่เขาก่อนครับรุ่นพี่บอกว่าได้ นายกถึงจะเซ็นอนุมัติให้พายเรือได้
อืม
อ๋อ
ต้องมีคนรับรองด้วย แต่ถ้าเหมือนวันไหนเราหยุดเราก็ต้องลากับเขาบอกว่าวันนี้เราหยุด
อืม
เขาจะได้รู้
อืม
เผื่อเวลามีตัวเข้ามามีนักท่องเที่ยวเข้ามา
แล้วคนไม่พอ
ครับเดี๋ยวคนไม่พออย่างนี้ครับ ของเรามันไม่มีเดือนไม่มีสวัสดิการกินแลเที่ยวรอบละ100อย่างเดียว
อืม โอ้ย
โอ้นะเขานอนแล้วเห็นไหม
ไปก็ได้ตังค์ไม่ไปก็ไม่ได้ตังค์ สมมติว่าถ้าเราเหนื่อยเราใจหยุดพักก็ได้ถ้าเราไม่ไปคนหลังเที่ยวหลังเราก็ขึ้นมา
อืม
นี่ครับออกปากมังกรแล้วนะครับก็ขอทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม
ครับผม ขอบคุณมากครับ
มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยตัวเล็กเรียนรู้เก่งๆนะลูกนะจบแล้วจะได้มีอันตำเป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะ
อืม
แป๊บเดียวเดี๋ยวก่อนขึ้นจากเรือก็สำรวจสิ่งของสัมภาระให้เรียบร้อยเผื่ออะไรตกหล่นอยู่
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเค
โอ้
โอ
นี่ก็น่าจะจบคลิปของถ้ำเลเขากอบกันแล้วนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบมาถึงตรงนี้อย่างใจจริงนะครับขอบคุณที่ยังติดตามเสมอมานะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆ
้
<laughs> แล้วก็คลิปนี้หากมีเสียงผิดพลาดหรือมีเสียงกุกกุกกักกักเหมือนเดิมเนี่ยผิดพลาดประการใดเนี่ยทำให้คุณรำคาญใจอะไรเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่างใจจริงนะครับและนำจุดๆนี้ไปแก้ไขในอนาคตต่อๆไปนั่นเอง นะฮะแล้วก็เรื่องภาพเนี่ยถ้าเกิดว่าหลายคนมองอาจจะอึดอัดเนี่ยอันนี้ก็ขออภัยเหมือนกันนะครับเพราะว่านี่มันเป็นภาพที่มุมมองที่สามารถถ่ายได้เท่านั้นจริงๆนะครับพยายามเต็มที่แล้วนะแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย